สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผม adpok จะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนแรมโน๊ตบุ๊กง่ายๆด้วยตัวเองกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยที่เราจะมาเปลี่ยนแรมเดี๋ยวเรามามีสาระน่ารู้อะไรนิดๆหน่อยๆกันดีกว่านะครับผม ทำไมเราต้องเปลี่ยนแรมนะผมเดี๋ยวยกตัวอย่างเลยคือแรม8กิกมันไม่พอหรอนะครับผมถ้าปกติเพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมแล้วก็เปิด Facebook ไปด้วยเปิด YouTube ไปด้วยแล้วก็เล่นเกมบางทีเนี่ยถ้าแรมไม่พอมันจะกระตุกนะครับผมแล้วก็โหลดเกมช้าครับผมแล้วมี lag มีกระตุกบ้างนะผมแล้วก็ยิ่งถ้าไป stream ด้วยแล้วก็เปิด Facebook เปิด YouTube เล่นเกมแล้วก็ stream อะไรเงี้ยรับรองว่ากระตุกแน่นอนนะครับผมถ้าจะไม่ให้กระตุกถ้าจะไม่เพิ่มแรมก็แค่ เปิดแค่เกมแล้วก็เปิดแค่ stream นะครับผมแต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากเปิด Facebook ด้วยเปิด YouTube ด้วยแล้วก็ stream ด้วยเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมีแรมเพิ่มขึ้นนะผมก็คือเพิ่มเป็นจาก8เป็น16กิกนั่นเองนะครับ และทีนี้นะครับการเปลี่ยนแรมเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบ อยากเพิ่มตัวนี้แล้วก็ไปซื้อเลยมันก็ไม่ใช่นะผมเพราะว่า หลักการเปลี่ยนแรมนะครับผมก็คือถ้าแรมเพื่อนๆเนี่ย ในเครื่องมันเป็น bus 2666 ใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนๆไปซื้อตัวแรม bus 2400 มาใส่ แรมเพื่อนๆเนี่ยจาก 2666 มันจะมาเหลือ 2400 เลยนะครับผมเพราะว่าแรมเนี่ยมันจะวิ่งที่ bus ต่ำสุดนะครับผมเหมือนเพื่อนๆแบบไปซื้อแรมมาแล้วก็ เสียเงินฟรีเลยนะครับแล้วก็ บางทีถ้าซื้อมา bus ไม่ตรงกันแย่หน่อยเครื่องทำงานไม่ได้บางทีจอมันก็ฟ้าด้วยนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องรู้ก่อนว่าแรมของเพื่อนเนี่ย bus เท่าไหร่แล้วก็ไปซื้อ bus เท่ากันนะผมแล้วก็เอามาใส่ได้เลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนแล้วก็สามารถใส่ได้ขอแค่เพียงว่า bus มันเท่ากันก็เพียงพอแล้วนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการเปลี่ยนแรมโน๊ตบุ๊กตัวนี้เป็นของ ASUS FX 505 นะครับผมจะมาเพิ่มแรมอีก8กิกนะครับ เดิมทีแล้วแรมเครื่องนี้มีแค่8เดิมทีแล้วแรมเครื่องนี้มีแค่8นะผม bus 2666นะครับผมก็เลยไปซื้อมาอีก8นะครับ แล้วก็ bus ก็จะเป็น2666ด้วยนะครับ นี่ครับ8กิกเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามัน2666ตรงไหนนะครับ มันเห็นแบบลางๆนะครับผมนี่โอเคก็ เดี๋ยวเราจะมาสอนเปลี่ยนแรมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรา พลิกกลับด้านมานะครับดึบแล้วก็หาอะไรรองพื้นตรงนี้หน่อยนะผมเพราะว่าเดี๋ยว หน้ากากโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะเป็นลายนะครับแล้วก็มีไขควงชุดประมาณ1ชุดนะครับผมก็เพื่อนๆก็ไปหาซื้อตามร้านไขควงทั่วไปหรือว่าร้านคอมมันก็จะมีขายนะครับผมหลักการนะผมหลักการในการขันน็อตออกจากโน้ตบุ๊กนะครับให้ขันออกมาเป็นชุดนะครับผม1 2 3 4แล้วก็เรียง ไว้อย่างนี้นะครับก็ชุดตรงกลาง1 2 3ก็เรียงคือแบบ เรียงให้มันแบบเป็น แบ่งกันเป็นแบบเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับผมเพราะว่าโน้ตบุ๊คแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะสั้นและยาวไม่เท่ากันถ้าเพื่อนเอาน็อตมารวมกันทีเดียวเนี่ยเวลาเพื่อนจะขันน็อตกลับคืนเพื่อนจะหลงนะครับผมแล้วก็ใส่มั่วแล้วก็บางทีขันน็อตผิดตำแหน่งมันจะทำให้ตัวน็อตเนี่ยมันกินเนื้อโน้ตบุ๊กเข้าไปนะผมนี่ อย่างเช่นตัวอย่างตอนนี้นะครับ เห็นไหมผมจะแยกออกเป็นคู่นะครับผม4ตัวแรกนะผมก็คือแถวแรก3ตัวกลางก็คือแถวตรงกลางนะครับผมส่วนด้านหลังสุดก็จะเป็น แถวริมสุดเลยนะครับมันจะได้ไม่หลงแล้วก็ในการแงะโน๊ตบุ๊กนะครับผมสามารถหาบัตรอะไรก็ได้แข็งๆนะครับผมอันนี้วิธีบ้านๆเลยหาที่มันใกล้ตัวนั่นแหละนะครับแล้วก็ เราก็ดูตรงนี้นะครับผมนี่ครับมันจะมีมุมอยู่นะครับตรงนี้มุมตรงนี้นะครับแล้วก็เอาคีย์การ์ดเนี่ยครับ ดันเข้าไปเลยนะครับผมพยายามดันให้คีย์การ์ดมัน เข้าไปในเนื้อนะครับผมโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะ ดันให้ดูนะครับเพราะว่าผมตั้งกล้องไว้ได้ด้วย เราพยายาม นะครับโอเคเห็นไหมตอนนี้มันเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ ค่อยๆงัดแล้วก็กรีดเข้าแล้วก็กรีดแล้วก็งัดกรีดงัดกรีดงัดนะครับผม แล้วเราดูซิมันจะได้ไหมนะครับ โอ้ยกล้องมันเกะกะจังวะเนี่ย ครับมาดูกัน รู้สึกว่าขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นะครับขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็ ฝั่งนี้ขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็กรีดไปเรื่อยๆครับกรีดไปเรื่อยๆ ครับวิธีนี้มันจะทำให้ตัวโน้ตบุ๊กไม่เป็นรอยนะครับ นี่แม้ทีนี้มันก็เริ่มขยับแล้วนะครับเห็นป่ะเราสามารถเริ่มง้างได้แล้วนะครับผมนี่ครับเห็นไหมมันเริ่มออกมาแล้ว นะครับแต่ทีเนี้ย เราอย่าไปง้างแรงนะครับเดี๋ยวมันจะหัก นะครับแต่บางที สลักมันอาจจะหักนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเป็นปกติของการงานโน้ตบุ๊ก นะครับผมประกันมันไม่ได้หายนะครับประกันก็ยังอยู่เพราะว่าอุปกรณ์ภายในไม่ได้เสียหายแค่กรอบมันแตกเฉยๆนะครับผมเป็นเรื่องของปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องขอใช้เวลาเดี๋ยวขยับกล้องก่อนนะครับ โอ้ร้อนมากครับเหงื่อแตกแล้วเนี่ย เราจะมางัดกันนะครับ โอเค ได้ละได้ละ เริ่มละเริ่มละ แล้วก็ครับออกแล้วนะครับผมง่ายดายมากๆเลยนะครับ โอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งแรมแล้วก็ตำแหน่งของเครื่องกันนะครับ ชึบออกมาแล้ว นะครับ เรามาแงะไส้ในกันของ fx505 นะครับ โอเคเรามาดูอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอันนี้คือฮาร์ดดิสก์นะครับผมที่เก็บข้อมูลอันนี้เป็นที่ระบายความร้อนนะครับพัดลม2ตัวนะครับผม ก็ รู้สึกว่ามันจะออก3ที่เลยนะ1 2 1 2 3นะครับผม heat pipe มีประมาณ3เส้นนะก็รู้สึกว่า ใส่ใจกับการระบายความร้อนมากๆเลยนะครับส่วนตรงนี้ครับที่ดำๆนี้ก็น่าจะเป็น SSD แบบ M.2 นะครับผมที่เขาปิด สีดำๆตรงนี้ไว้นะครับผมเราสามารถเอามาเปลี่ยนได้นะถ้าอยากได้แรงกว่านี้นะครับ นี่ครับ SSD M.2 นะครับ นะ ปิดไว้เหมือนเดิมส่วนตรงนี้นะครับที่ใส่แรมนะครับนี่ที่ใส่แรมแล้วก็เอาแรมมาใส่ตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้มันมีแล้ว8 กิกเราก็จะมาใส่ตรงนี้เพิ่มนะครับผมเอาละเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามา อัปเกรดแรมกันเลยดีกว่านะครับ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  นะครับ8 กิกบัส2666นะครับผมนี่ชึบแล้วก็เราดูตำแหน่งแง่งมันดีๆนะเห็นปะมันจะมีแง่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทาบดูมันใช่ไหมไม่ใช่แล้วก็พลิกกลับไปสงสัยมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เอียงนิดนึงเอียงประมาณ45องศาแล้วก็ดันซ้ายดันขวาเข้าไปนะครับ ทีนี้ดูซิมันเข้าล็อกแน่นหรือยังนะครับผม ลองดู โอเคครับลองขยับดูแล้วก็ดูสลักมันดูดีๆว่ามันเข้ายังพอเข้าแล้วเราก็ดันลงไปมันจะดังแกลก เท่านี้แล้วก็อัปเกรดแรมเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ ใส่ฝากลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมไม่ยากการใส่ฝานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ อันนี้คือในส่วนของฝานะครับผม นะครับปกติไม่มีอะไรหักนะครับ โอเคทีนี้เราก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ทีนี้พอเราใส่เนี่ยเรายังไม่ต้องขันน็อตก็ได้เผื่อแบบ บางทีเรา ใส่แรมไม่แน่นอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคในส่วนของ ฝาเนี่ยก็ยังไม่ต้องใส่แน่นก็ได้เผื่อมันมีผิดพลาดอะไรเราจะได้ไม่ต้องแงะยากนะผมเดี๋ยวเรา จะมาเทสกันเลยดีกว่านะครับว่าเปิดติดไหมนะครับแต่บางทีนะตัว Acer Nitro เนี่ยนะครับถ้าปิดฝาไม่แน่นมันไม่บูตให้เรานะครับ เหมือนว่ามันมีระบบป้องกันอะไรสักอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าตัว ASUS จะเป็นด้วยหรือเปล่า ตัว ASUS ก็ ดูสิมันจะขึ้นไหม โอเคขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้ระหว่างที่มันบูตเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าแรมจะเป็น16 กิกไหมนะครับผมแล้วก็บัส266หรือเปล่าถ้าเป็น16 กิกแล้วก็บัส266ก็ถือว่าภารกิจการเปลี่ยนแรมครั้งนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับนะ โอเคตัวนี้ถ้าใครอยากดูรีวิวก็สามารถดูช่อง adpok ได้เลย adpok ก็รีวิวไว้แล้วนะครับผมแต่เกม Apex ยังไม่ได้รีวิวนะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ โอเคตอนนี้แรมเป็น16 กิกบัส2666แล้วนะครับผมแต่มันแถมมาอีก1บัสเป็น2667ซะงั้นนะครับ นี่โอเคเดี๋ยวปรับจูนนี่ครับเห็นปะ16 กิกบัส2667นะครับ ส่วน CPU เป็น i5 830H นะครับผม4 Core 8 thread เล่นเกมแรงๆ ผมส่วนการ์ดจอเป็น GTX 1060 6 กิกนะครับผม เอาละทีนี้เดี๋ยวเราก็ ประกอบเครื่องกลับคืนนะครับ การปิดเครื่องเปิดเครื่อง รวดเร็วทันใจเพราะว่ามี SSD ไว้ให้เราอุ่นใจนั่นเองนะครับ นี่ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนการเปลี่ยนแรม ไม่ยากเลยใช่ไหมสามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองที่บ้านเลยก็เป็นเหมือน กิจกรรมยามว่างนะครับผมเบื่อๆก็เอาโน้ตบุ๊กไปเพิ่มแรมอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นงานผ่อนคลายนะครับโอเคทีนี้เราก็ บีบนะครับผมบีบบีบบีบให้มัน เข้ากันนะครับ โอเค แล้วก็บีบให้มันดังกรอบแก๊บกรอบแก๊บนะครับ นี่เข้าไปแล้ว นะโอเคแล้วก็ต่อไปก็เป็นการขันน็อตแค่นั้นเองนะผมก็เสร็จสิ้นไปกับการเปลี่ยนแรมโน๊ตบุ๊กนะครับผมไม่ยากเลยแล้วก็ไม่ง่ายเลยนะครับผม <laughs> ตกลงจะง่ายหรือว่าจะยากวะเนี่ยนะครับผมโอเคครับผมถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมคลิปดีๆเฉยเลยนะผมอันนี้ก็เป็นบัตร08ของผม นะครับเป็นบัตรเทศกาลดนตรีนะครับผมadpok เป็นแบบ adpok สายตืดนะครับโอเคครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ